เรื่องยันกูมา เงาใต้ต้นไม้ใหญ่ สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าคุณกำลังมองหาคำแนะนำในชีวิต หรืออยากรู้เรื่องราวลึกซึ้งจากพลังของโลกวิญญาณ คุณมาถูกที่แล้วค่ะ กดติดตามช่อง เสียงแห่งโลกวิญญาณของเรา แล้วคุณจะได้รับโอกาสดูดวงฟรี เพียงแค่กดไลค์ กดติดตาม แล้วแค่ปักฐานการกดติดตามส่งมาที่ช่องทางการติดต่อของเรา LINE 648 of fax หรือ Expluvia Moon เท่านี้ก็รอรับคำดูดวงฟรีจากเราได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นความรัก การงาน การเงิน หรือโชคลาภ พร้อมช่วยคุณค้นหาคำตอบที่คุณต้องการ อย่ารอช้านะคะ ยิ่งกดเร็ว ยิ่งได้รับสิทธิพิเศษก่อนใคร กดติดตามตอนนี้แล้วมาค้นพบคำตอบจากพลังแห่งจักรวาลไปด้วยกันค่ะ เรื่องยันกูมา เงาใต้ต้นไม้ใหญ่ บทที่ 1 การเดินทางสู่ป่าฝนแห่งออสเตรเลีย ครอบครัวนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ซึ่งประกอบด้วยพ่อริก แม่แอนนา ลูกชายวัยรุ่นแม็ก และลูกสาวคนเล็ก โซอี้ เดินทางมายังออสเตรเลียเพื่อสัมผัสธรรมชาติของป่าฝนเขตร้อนที่งดงาม พวกเขาตื่นเต้นที่จะได้ถ่ายภาพสัตว์ป่าและเพลิดเพลินกับทิวทัศน์ที่สวยงามในวันแรกที่เข้าสู่ป่าไกล ผู้ดูแลท้องถิ่นเตือนพวกเขาว่าจงระวังอย่าหลับใต้ต้นไม้ใหญ่ในป่าลึก หากรู้สึกเหมือนถูกเฝ้าดู หรือพบรอยดูดบนผิว ให้รีบออกไปจากพื้นที่นั้นทันที ครอบครัวคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าขำขันเพื่อสร้างความตื่นเต้น และไม่ได้ใส่ใจคำเตือนนั้น บทที่ 2 คืนแรก รอยดูดปริศนา ในคืนแรกของการตั้งแคมป์ใต้ต้นไม้ใหญ่ ริกและแอนนาหลับไปอย่างรวดเร็ว ขณะที่แม็กและโซอี้ยังคงตื่นเพื่อดูดาว แต่เมื่อพวกเขาตื่นขึ้นในตอนเช้า แอนนาสังเกตเห็นรอยดูดเล็กๆ บนแขนของริก มันเป็นรอยแดงกลมคล้ายถูกดูดด้วยแรงบางอย่าง คุณไปโดนอะไรหรือเปล่า แอนนาถาม แต่ริกปัดว่าอาจเป็นแมลงกัดทั้งครอบครัวไม่คิดอะไรมาก และเก็บของเดินทางต่อ โดยหารู้ไม่ว่ามีบางอย่างกำลังเฝ้าดูพวกเขาอยู่ใต้เงาไม้ บทที่ 3 คืนที่ 2 ฝันร้ายเริ่มต้น ในคืนที่ 2 รอยดูดเริ่มปรากฏบนร่างกายของสมาชิกทุกคน โดยเฉพาะโซอี้ที่พบรอยแดงบนคอ เธอเริ่มมีอาการอ่อนแรงและตัวซีด แม็กฝันร้ายว่าเขาเห็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กที่มีผิวสีแดงและดวงตากลมโต เฝ้ามองเขาจากบนต้นไม้เมื่อเขาสะดุ้งตื่นกลางดึก เขาได้ยินเสียงดูดเบาๆในอากาศ แต่ไม่พบสิ่งใด เมื่อมองขึ้นไปยังต้นไม้ใหญ่เหนือเต็นท์ เขากลับเห็นดวงตากลมโตเรืองแสงคู่หนึ่งที่มองลงมา บทที่ 4 การเผชิญหน้ากับยันกูมา ในวันถัดมา โซอี้เริ่มมีอาการแปลกประหลาด เธอปฏิเสธที่จะกินอาหาร ร่างกายของเธอเย็นเฉียบเหมือนไม่ใช่ตัวเธอเอง ขณะที่ครอบครัวพยายามหาทางพาเธอกลับไปยังหมู่บ้านที่พวกเขาจากมาแต่ในระหว่างทาง พวกเขาได้ยินเสียงหัวเราะแหลมเล็กและการเคลื่อนไหวเร็วๆ บนยอดไม้ สิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวเล็กที่ผิวสีแดงสด มือและเท้าเหมือนหนวดปลาหมึก กระโดดลงมาจากต้นไม้มันคือยันกูมา ในตำนานของชาวอบอริจิน มันจ้องมองพวกเขาด้วยดวงตากลมโต และพุ่งเข้าหาโซอี้ที่นอนหมดสติอยู่ในเปล มันพยายามจะดูดชีวิตของเธอจนหมด บทที่ 5 ความจริงอันน่าสะพรึง ผู้ดูแลท้องถิ่นที่ออกตามหาครอบครัวมาพบพวกเขาในที่สุด และช่วยขับไล่ยันกูมาด้วยควันสมุนไพรและคำสวดโบราณ เขาเล่าว่ายันกูมาคือปีศาจแห่งป่าฝนที่รอคอยเหยื่อใต้ต้นไม้ใหญ่ มันจะดูดพลังชีวิตของมนุษย์จนหมด และหากผู้ใดถูกมันดูดจนสิ้น พวกเขาจะกลายเป็นหนึ่งในมันลิกพบว่ารอยดูดบนร่างของโซอี้เริ่มจางลงหลังจากทำพิธี แต่ผู้ดูแลเตือนว่าอย่ากลับเข้าป่าลึกนี้อีก ไม่ใช่ทุกครั้งที่พวกมันจะยอมปล่อยเจ้ากลับไป บทที่ 6 บทสรุป ครอบครัวของลิกออกจากป่าอย่างปลอดภัย แต่ภาพเงาของยันกูมาในความทรงจำยังคงหลอกหลอนพวกเขา โดยเฉพาะเสียงหัวเราะแหลมเล็กที่ดังในความฝันของพวกเขา บ่งบอกว่าพวกมันยังคงรอคอยเหยื่อรายใหม่ใต้เงาไม้ใหญ่อันมืดมิด ข้อคิดจากเรื่องหนึ่ง อย่าประมาทธรรมชาติ ป่าและความลึกลับของมันยังคงเต็มไปด้วยสิ่งที่มนุษย์อาจไม่เข้าใจ 2 เคารพความเชื่อท้องถิ่น เรื่องเล่าอาจมีมูลความจริงที่คนในอดีตเคยเผชิญ 3 คำเตือนมีค่า การเพิกเฉยต่อคำเตือนอาจนำมาซึ่งอันตรายที่คาดไม่ถึง จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวลึกลับและน่ากลัวของยันกูมา ปีศาจเฝ้าป่าฝนแห่งออสเตรเลีย หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนได้สัมผัสกับความหลอนและระมัดระวังในการเดินทางในป่ามากขึ้นนะคะ ถ้าชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ